ปลากัด ปลากัดครับ สายไปแล้ว กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว เอาสิ ดูท่านะครับ เต็มทุกทีครับเดี๋ยวนะครับผมนี่ครับ3 จุดโดน4 ตัวนะครับผม ครับผมก็กลับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้พบกันกับน้าศาลอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้มากับน้าโอ วันตินเจ้าถิ่นนะครับผมแล้วก็น้าเจด้วยนะครับ น้าโอนี่เป็น ไกด์แนะนำหมายทุกหมายให้ผมนะครับผมในคลองขุงเนี่ยนะ ก็วันนี้มาอยู่ที่บ่อจากทริปที่แล้วนะครับผมที่มาคนเดียวนะ ก็ มาตามหาปลาช่อนกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยกันนะ โอ้โหตึง กดถ่ายทันพอดีเนี่ยให้ลงไหมเนี่ย <laughs> อาการเป็นยังไงเจ อาการเป็นยังไง
อยู่ในแต่ในบ่าดิมันไม่กัด
ต้องลงไปแบกป่าก่อนเปล่า
ก็จริงนะดิ ไปดิ
มี เราจะเล่นมันหรือมันจะเล่นเรา กัดจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า โดน2-3 ทีแล้วนะตรงเนี้ยไม่เคยได้สักที
แต่ผมไม่เคยโดนนะ
กัดผมหลายทีแล้ว ไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิ รู้ว่าเสียง กัดเหยื่อกูดิเอา แน่จริงอ่ะ กัดเตี้ย กัดจริงๆกัดจริงๆวัดกระเด็นเลย <laughs> อ้าว <coughs> บอกผมจะเอาใจคุณแค่ไหน คุณก็ไม่ชายตามมาเลี้ยวมองผมเลย กัดไม่โดน ก็ผิวน้ำมากัดเลย กัดกัด เอาสิแบบนี้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะรอดนะครับ <laughs> ตัวใหญ่จัด <laughs> เก่งจริงๆกับเด็กเนี่ย โอเคครับผมจะเข้าเป็นเท็กซัสนะแต่ก็มาผิวน้ำนะ ก็เร็วๆนะ โอ้ตัวเล็กเกินไปนะผมตัวนี้คงจะปล่อยนะ มิดเลยมิดเบ็ดเลยนะครับ โอเคถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับ Texas rig BIGASS ยอดครับปล่อยไปแล้วนะของผม ตัวน้อยจัด โอ้โดนผิวน้ำใช่ไหม No Sinker นะครับผม BIGASS 3.5 นิ้ว ยอด โอ้โหตัวนู้นยักษ์เลยครับ กัดแล้ว ปลากัดแล้วนะครับผมเอาเลยนะเหยื่อตัวเล็กไม่ต้องส่งนานนะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ไซโล ไซโลครับผมมีแก๊ส3 นิ้วนะ ไม่ต้องส่งนานก็มิดครับ
Okay.
เนี่ยโอกาสสายขาดได้นะครับผมปลาไซส์อย่างนี้นะ ต่อให้ต่อสายช็อคก็เถอะ โหมิดเลยครับ เข้าไปอยู่ในคอเลยปวดลำบากแล้วตอนนี้ เลือดสาดเลย โอเคครับผม สุดยอด ถ่ายรูปครับ ปลากัด ปลากัดครับ สายไปแล้ว กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว ดูท่านะครับ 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 ดูท่าก่อนครับ มันอดโหดไม่ได้ครับ ยังไม่ได้วัดเลยนะมันโดดติดเอง กำลังส่งอยู่ กำลังส่งอยู่มันโดดก่อน วิตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs>
สองแล้วเฮ้ย
โอ้โหอ้วนตับเลยตัวนี้ สุดจัด โอเค BIGASS สุดยอดครับผมพอดีน้องเดินมาถ่ายรูปให้พอดีเดินมาถ่ายรูปให้พี่ไง เย้ โอเคครับ อันนี้ตัวไหนที่เจอเหยื่อพอเจอเหยื่อแล้วดันน้ำใส่เลย ขนาดกอมุดมุดน้ำมานะแทนที่มันจะกัด ทางนู้นนะโอเจออีกโดนอีกแล้วครับ ไอโบ้ไอโบ้เปล่า ไอโบ้ ไซส์ดีนะปลาที่นี่นะครับผมแต่มันกัดยากแต่มันเคี่ยวหน่อย โดนก็คุ้มนะครับ ตัวนู้นกัด นู่นกัดอยู่ข้างหน้านู่น <laughs> จะตีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกัดนู่นสายไปแล้วเห็นปะ สายออกซ้ายแล้ว กัดอีกแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ต้องทำยังไงเนี่ย <laughs> เซ็ตฮุกสิครับผม เซ็ตฮุกสิครับโอ้โหตัว โอ้โห โอ้ย มันตัวใหญ่ไหม ปลาเกลือครับตัวนี้ แต้มที่3เอ้ยแต้มที่4แล้วดิ โอเคตัวนี้ก็ BIGASS เหมือนกันนะครับ สุดยอด โอเคตอนนี้ก็จะแยกย้ายแล้วนะครับผมแต่ละคนก็ไม่มีใครแห้วนะ ผมก็โดน4ตัวนะครับผมไซส์สวย2ตัวนะแล้วก็ปล่อยไป2ตัวนะครับผม ส่วนของน้องโอนี่ก็โดนไซส์สวยมาทั้งนั้นเลยนะ เทมันออกมา นี่ครับ ปิโบ้ทั้งนั้นเลยนะหมายนี้ปลาไซส์ดีนะครับผมแต่ มันก็กัดยากหน่อยนะแต่ก็เอาจนได้นะครับผมผลงาน BIGASS ทั้งหมดนะครับ ก็น้องๆเขาซื้อกันมาเองนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวผมมาแจกกันหรือว่ามา ช่วยโปรโมทอะไรนะครับผม โอเคทริปนี้ก็ต้องจบทริปกันแล้วนะครับผมทริปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมกับ งานปลาช่อนกับ Big Ass Lure Thailand นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ